แล้วครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบอีกครั้งผมอีกครั้งนะครับผมเบสดเกมเองครับวันนี้ผมเบียร์หัวเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้มาอยู่ในเกม World of Warships กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ครับผมก็จะมาทำการรีวิวเรือเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับผมก็คลิปแรกเป็นยามาโตะคลิป2เป็นซาโอะนะครับผมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ครับผมก็จะมาทำการรีวิวเรือลาดตระเวนเบาญี่ปุ่นสายทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกคือ yodo นะครับผม ซึ่ง yodo มีดียังไง เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้เลยกันดีกว่านะครับผมไป let's go โอเคครับผมก็อย่างที่เกริ่นไปที่ต้นคลิปนะครับผมก็วันนี้ครับผมเราก็จะมาทำการรีวิว เรือลาดตระเวนเบา tier 10 สายทางเลือกญี่ปุ่นนะครับ yodo นะครับผม ก็เหล่านี้เป็นลาดตระเวนเบาที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเกมไม่นานนี้เองนะครับผมก็อาจจะสักประมาณหลาย patch แล้วนะครับแต่ว่ามาช้ากว่าซาโอเยอะเลยนะครับ ก็ลำนี้มีดีมียังไงต่างกับซาโอยังไงนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาบอกวิธีการเล่นแล้วก็ เรือลำนี้เลยก็มาเป็นยังไงกันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบของเรือก่อนเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะฮะ ก็สิ่งที่ทุกท่านเห็นนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอัพ skill ผู้การเต็มหมดแล้วนะครับผมหรือไม่ก็พวกส่วนเสริมยุทธปัจจัยเนี่ยก็จะบวกไปใน status พวกนี้หมดแล้วนะครับผมโอเคเนาะ ก็ลำนี้ครับผม yodo ครับใช้เป็นปืน110 มมนะครับผมโหลดที่12 วินาทีนะครับผม ก็ถือว่าโหลดช้า สักหน่อยหนึ่งครับสำหรับเป็นลาดตระเวนเบานะครับผมแล้วก็หมุนป้อม180องศาอยู่ที่ 6 วินาทีนะครับผมหมุนป้อมถือว่าไวมากเลยนะครับ HE damage อยู่ที่ 2,500 นะครับส่วน AP damage อยู่ที่ 2,850 นะครับผมกระสุนแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผม แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 55,300 นะครับผมแล้วก็เกราะเขาจะอยู่ที่ 13 ถึง 180 มม นะครับ เหมือนป้อมมีป้อมทั้งหมด 6 ป้อมนะครับผมป้อมละ3กระบอกนะครับ6 38ครับยิงได้ 18 ลูกนะครับผมใน1ซันโวนะครับผมถ้าหากว่าเปิดกราบยิงแบบเต็มที่นะครับ แล้วก็ปืนรองมี 4 จุดนะครับข้างละ2นะครับ ท่อต่อมีทั้งหมด 4 แท่น แท่นละ 4 ท่อปล่อยได้ทั้งหมด8 ลูกต่อ 1 ข้างนะครับ แล้วก็ AA ทั้งหมด 54 จุดนะครับทั่วลำเรือเลยนะครับ แล้วก็ต่อนะครับผมเป็นต่อ Type 93 นะครับผมโหลดอยู่ที่ 100 วินาทีนะครับผม ระยะทำการที่ 15 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ damage สูงสุดอยู่ที่ 23,767 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 60 นอตนะครับ แล้วก็ระยะยิงอยู่ที่ 20.9 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ผมใส่เสริมระยะยิงมานะครับ เพราะผมส่วนตัวว่า อยู่ใกล้ผมยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ก็เลยใส่เป็นระยะยิงมาแทนนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 35.7 นอตนะครับ โอเค ก็นี่ก็เป็นส่วนประกอบของเรือ yodo นะครับ แบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ส่วนเสริมที่ผมใส่นะครับ ใส่เป็นMain Armament Modification 1 นะครับผมช่องแรกเลยนะครับ ช่อง 2 ผมใส่เป็นEngine Room Protection นะครับผมก็ใส่ป้องกันหางเสือพังนะครับ ช่อง 3 ผมใส่เป็นยิงแม่นมันนะครับผมเป็นแนะนำยิงให้ปืนแบบเกราะกลุ่มกันนะครับผม แล้วก็ช่องที่ 4 ครับผมผมใส่เป็น Steering Gear ครับผมคือหักเลี้ยวออกมานะครับทำให้หักเลี้ยวได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ช่องที่ 5 ครับผมใส่เป็นพรางนะครับผมแนะนำเลยครับว่าลาดตระเวนหรือเรือทุกลำเนี่ยต้องใส่พรางมาน่าจะคุ้มสุดแหละนะครับ ส่วนช่องสุดท้ายนะครับผมผมใส่เป็นระยะยิงนะครับผม Gunfire Control System Modification 2 นะครับผมก็เพิ่มระยะการยิงชุดปืนหลักนะครับ ก็ถ้าหากว่าใคร ไม่อยากใส่ระยะยิงก็ใส่เป็นโหลดปืนมาก็ได้ครับผมก็คุ้มกันอยู่นะครับ แต่ว่าผมลองใส่โหลดปืนแล้วผมรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับก็เลยโอเค ใส่เป็นระยะยิงมาแทนดีกว่านะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับส่วนเสริมโยโด ส่วน consumable นะครับที่มีใช้ก็มีเป็น DCP เป็น Damage Control Party ครับระยะเวลาการใช้ 5 วินาทีครับ cooldown 60 วินาทีนะครับผม แล้วก็มีโซน่าเลือกใส่กับ Burst นะครับผมผมเลือกใส่เป็นโซน่าแทนนะครับโซน่า5โลนะครับผมตรวจจับเรือ 5 โลนะครับแล้วก็spot ต่อที่ 3.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มี AA ไม้ใช้นะครับผม AA นี่ถือว่าค่อนข้างแรงครับสำหรับโยโดนะครับแต่ถ้า CV มันจะเอาเรา มันก็เอาให้ได้นะครับ <laughs> โอเคเนาะแล้วก็ลำนี้ไม่มีเครื่องบินน้ำให้ครับ มีแต่ fighter มาให้นะครับ มี fighter มาให้4ลำ4สล็อตนะครับผม ก็ใครจะเล่นก็คิดดีๆนะครับ <laughs> แล้วก็สุดท้ายเป็น Repair Party นะครับผมเป็น heal นะครับผม ก็มีให้ 4 ชาร์จนะครับผม อันนี้น่าจะรวมกับ skill ผู้การแล้วนะครับ ถ้ามาเดิมๆก็มีให้ 3 ชาร์จ เอาเรนเอาแพ้มาเฉยเลย <laughs> นะฮะช่างมันก่อนนะฮะ ก็โหลดอยู่ที่ 331 วินาทีต่อวินาทีนะครับผม อยู่ใช้งานอยู่ที่ 28 วินะครับ แล้วก็cooldown อยู่ที่ 80 วินาทีนะครับผม ก็มีกระสุน APHE ให้ใช้แล้วก็ตอร์ปิโดนะครับผม ซึ่งลำนี้จุดขายอยู่ที่ตอร์ปิโดครับจะเป็นตอที่สามารถเลี้ยวได้นะครับ คือหมายถึงว่าตอนปล่อยจากเรือครับ มุมปล่อยเขาจะค่อนข้างจะดีกว่าซาโอะนะครับ ตอมันจะเลี้ยวหาเป้าหมายแบบเลี้ยวเลี้ยวออกครับ เหมือนกับเซวินเซนนะครับ ก็ เป็นเรือตอนะครับ เอาง่ายๆสำหรับโยโดะลำนี้นะครับ แต่ว่า ปืนหลักมันก็ได้แค่ยิงไล่ครับ แล้วก็กระสุนเขาก็จะย้อยมากๆนะครับสำหรับตัวผมที่เล่นมา ผมก็ยังไม่ค่อยช่ำลำนี้เท่าไหร่ครับ คือ ถือเป็นเรือลำนึงที่ประดับ ID นะครับสำหรับผมเนาะ ก็มันเรือทำอะไรไม่ค่อยได้ครับสำหรับโยโดะนะครับ มันได้แค่spam HE ไกลๆนะครับผมแล้วก็ ตัวเรือมันก็ค่อนข้างที่จะ บางพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีปืนหลักดูดีนะครับ แต่ว่ามันย้อยย้อยมากๆเลยนะครับ เนาะเดี๋ยวมาดูเกราะกันก่อนดีกว่านะครับผมโอ้ยนี่เป็น Economic Bonus ไม่ใช่นะครับ ก็นะครับผมก็เขียวทั้งลำนะครับผมสำหรับโยโดะเพราะมันเป็น light cruiser นะครับ ก็เขียวทั้งลำนะครับ ตามสไตล์ของเรือลาดตระเวนเบานะครับ ก็หุ้มข้างบนก็เหมือนไม่ได้หุ้มนะครับ <laughs> ซีก็ เหนือน้ำนะครับ ยิงตรงกลางเจ็บนะฮะ ยิงโดนตูดหนักๆก็เจ็บนะครับ ถ้าหากว่ายิงให้มันย้อนตกนี่ก็เจ็บนะครับคือเจ็บเป็นทั้งลำนะครับสำหรับโยโดะนะครับ แต่ก็ทดแทนมาด้วยว่าผมใส่เลี้ยวมาทำให้มันค่อนข้างเจ็บเหมือนจะพลิ้วหน่อยนึงก็ไม่พลิ้วเท่าไหร่ครับด้วยวงเลี้ยวมันก็กว้างพอสมควรเนาะ วงเลี้ยวอยู่ที่ 930 เมตรนะถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับหมุนหักหางเสือที่ 7.2 วินาทีนะครับ หักหางเสือเกือบไวนะครับ แต่ว่าเลี้ยวกว้างไปหน่อยนะครับด้วยเรือที่มันที่ยาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็พรางเขาอยู่ที่ 10 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าพรางก็ ประมาณนี้แหละสำหรับ ลาดตระเวนเบาของ ญี่ปุ่นนะพรางมันพอๆกับซาโอะเลยนะครับซาโอะผม ไม่แน่ใจว่ามันพรางเท่าไหร่นะครับซาโอะน่าจะ 9.9 กิโลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ไปดูซาโอะนึงนะซาโอะที่ 9.9 กิโลครับแต่ว่าซาโอะเป็นลาดตระเวนหนักนะครับ แล้วก็มุมตอเขาอยู่ที่ท้ายเรือครับทำให้เราปล่อยตอเนี่ยอยู่ที่มุมจำกัดนะครับ แต่ว่าโยโดะตอเขาจะแบบว่ามุมกว้างกว่านะครับทำให้เขามีมุมปล่อยตอที่ค่อนมากกว่าเรานะครับ โอเค แล้วก็มาที่ skill ผู้การนะครับผมที่ผมอัพมันก็จะผีๆหน่อยนะครับมันก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นลำนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ อาจจะดูพิสดารหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ของโยโดะนะครับไม่ใช่ซาโอะนะครับ ตอนนี้ผมอัพ 17 แต้มครับก็อัพเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ที่ผมอัพ last stand มาก็เพราะว่าเหมือนแบบว่าเรา kite บ่อยแล้วเราโดนยิง HE ที่ตูดนะครับทำให้เรา หางเสือแบบว่าอะไรเสียหายครับทำให้ผมอัพ last stand มานะครับ หรือบางคนจะอัพเป็นเรือตอก็ได้ครับผมก็ลองอัพได้นะครับ ก็ ถ้าแนะนำก็ ถ้าอยากได้ damage ติดไฟเยอะก็อัพ IFHE มาก็ได้นะครับผม แล้วก็ไม่อัพก็อัพ out of number มาก็ได้นะครับ แต่ก็แนะนำอีกอันนึงก็เป็นอัพ heal เพิ่มเลือดมานะครับผมก็ทำให้มีเลือดโอกาสเพิ่มรอดชีวิตสูงขึ้นนะครับ ก็บวกมาอีก 4,500 นะครับอยู่ที่ 59,800 ถ้าอัพเลือดมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ skill ประกาศผมมัน 17 แต้มเพราะว่าไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะครับ อีกอันนึงถ้าจะอัพตามผมก็อีกอันนึงก็อัพเป็น ต่อ speed ก็ได้ครับผมก็มันก็เป็นเรือต่ออยู่แล้วนะครับ มันเล่นต่อเป็นหลักนะฮะ ก็ ทำให้ต่อ speed เร็วขึ้นบวกอีก3เป็น 63 น็อตนะครับ แต่ว่าก็โหลดเท่าเดิมนะครับผม ก็ยังไม่รวมกับการโหลดต่อเนาะถ้าโหลดต่อไวขึ้นก็ ลดไปอีก 10 วินาทีก็จะเหลือที่ 90 วินะครับถ้าว่าเล่นสายโหลดต่อมานะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวถ้าหากว่าใครอยากจะเล่นแบบติดไฟไปเลยก็อัพติดไฟอันนี้มาแล้วก็อัพ โหลดต่อแล้วก็ อัพนี่ incoming fire นี้ก็ได้ครับผมถ้าหากว่าใครอยากจะเล่นแบบว่าติดไฟนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนว่าใครยิงตามมา ใครแบบกระสุนอันไหนยิงมาหาเราก็อัพแบบนี้ก็ได้ครับผมแบบ skill ก็จะเวอร์ๆหน่อย <laughs> นะครับสำหรับโยโดะลำนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมโยโดะแล้วก็ ความรู้สึกที่เล่นโยโดะนะครับผมเรือลำนี้เป็นเรือลำนึงที่ขัดใจผมมากครับสำหรับการเล่นหลายๆตานะครับเนื่องด้วยว่า มันทำประโยชน์อะไรแทบไม่ค่อยได้เลยครับสำหรับตัวผมเองนะแต่คนอื่นจะว่าไงก็ คนอื่นก็เล่นสไตล์ก็ต่างกันเลยครับแต่ว่า สำหรับผมคิดว่ามันคือเรือไร้ประโยชน์ลำหนึ่งซึ่งแบบมันไม่มี Impact ต่อทีมเท่าไหร่ครับไม่เหมือนกับพวก ซาโอหรือไม่ก็พวก ลำอื่นๆนะครับที่มันยังพอแบบว่า damage HE มันอะยังพอที่จะแบบว่าทำ damage ได้ครับแต่ว่าโยโดะนะครับมันเป็นลาดตระเวนเบาด้วยกระสุนมันย้อยมาก เวลายิงเนี่ยเราต้องกะระยะให้มันดีๆหน่อยแล้วก็ต้องอยู่ใน ระยะยิงที่เหมาะสมเราถึงจะแบบยิงโดนศัตรูเขานะครับไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเรือที่ยิงย้อยๆแต่ว่าอยู่หลังเกาะไม่ได้นะครับลำนี้ มัน จะแบบว่าต้องออกไปเชิงแนว kite ซะมากกว่านะครับ ก็ลำนี้ก็อาจจะบ่นเยอะสักหน่อยนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปดู replay ที่ผมเล่นกันไปเมื่อวานเลยดีกว่านะครับผมพอดีว่าเมื่อวานเล่นกันนะครับแล้วผมไม่ได้พากย์เสียงเข้าไปในคลิปนะครับก็ อาจจะเป็น gameplay โยโดะสไตล์แบบว่า สไตล์แบบเป็นเรือ def ละกันผมพูดอย่างเงี้ยเป็นเรือ def ละกันนะครับก็จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามใน replay กันได้เลยดีกว่านะครับผมไป let's go แล้วครับก็มาอยู่กันใน replay ของซาโอะนะครับผมที่ผมเล่นกันในเมื่อคืนนี้นะครับผมก็ วันนี้ก็มาเล่นกับปาร์ตี้ครับตีคุณหมิงครับผมเพื่อนผมต่างชาตินะครับผมก็เล่นเป็น Destroyer นะครับผม ห้องเป็นห้อง tier 10 11นะครับผมมี survivor ship มา1ลำแล้วก็เป็น World of Shimakaze นะครับผม ก็ที่มา5ลำนะครับผมรู้สึกแบบอินดี้มากเลยครับผมไม่เคยเจอแบบ Destroyer เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับก็ Destroyer ทั้งหมด3 4 5 6 Destroyer เรา6ลำนะครับฝั่งเขา5ลำนะครับผมฝั่งเราเป็นคุณหมิงครับแล้วฝั่งเขาเป็นยามากิรินะครับ แล้วก็ลาดตระเวนของผมฝั่งละลำนะครับผมเป็นโยโดะลำเดียวนะครับแล้วก็ประจำบานอีก5ลำนะครับผมรู้สึกเป็น ห้องที่อินดี้มากครับผมไม่เคยเจอชิมากาเสะเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ โบโอชิมากาเสะนะครับผมแล้วก็ฝั่งเขาเป็นประจำบาน4ลำนะครับผมแต่ว่าลาดตระเวนเขาเป็น3ลำนะครับผมมีเบเตอร์พอลอฟฮิเดนเบิร์กแล้วก็อาซุมะนะครับ แล้วก็ destroyer เขา5ลำนะครับเป็นกวนิเกนยูหยางโซเมอร์ชิมากาเสะแล้วก็ยามากิรินะครับ ก็เดี๋ยว gameplay ซาโอเอ้ยไม่ใช่ซาโอครับโยโดจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยดีกว่านะครับผมก็ขออภัยครับผมเมื่อวานไม่ได้พากย์เสียงนะครับเพราะว่า ผมเล่นแล้วก็ลืมเปิดโปรแกรมอัดนะครับผมแล้วก็ไม่คิดว่ามาเล่นแล้วมันจะเกิดได้ขนาดนี้นะครับผมว่ามันเป็นเรือที่ค่อนข้างจะเล่น <laughs> ไม่รู้เรื่องว่าเล่นยังไงดีนะครับผมก็ อันดับแรกครับมาก็ปล่อยตอนะครับผม นี่ครับตอเขาจะเลี้ยวอย่างนี้ครับผมสำหรับตอของโยโดะนะครับผมก็เป็นกิมมิคของเขานะครับผมว่าปล่อยตอมุมเขาจะดีกว่าซาโอะนะครับผมสำหรับโยโดะเนาะ ตอนนี้ผมก็พยายามเล็งซีวินเซนนะครับผม ว่าจะยิงเผาเขายังไงตอนนี้ผมอัพแรงยิงแล้วดูกระสุนของเขาครับที่มันย้อยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ ผมพยายามจะทำตัวไขออกนะครับผมเพื่อทำการ ยิง สลาวากับอัศมาที่อยู่ด้านหน้าผมแต่ว่าผมพลาดมาจากวันนี้โอ้ยไม่นะ จะโดนยิงซีไหมครับสำหรับของโยโดะลำนี้ครับตอนนี้ผมก็พยายามยิงสลาวาไปครับผมกระสุนมาแล้วจ้า แต่หักทันครับกระสุนโดนป้อมปืนทำให้เอารอดไปนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มาเผาสลาวานะครับผม damage HE ก็ 3,000 นะครับกระสุนแตกไป6เม็ดนะครับแล้วก็ ยิง penetration ไป4เม็ดนะครับ กระสุนเขามันค่อนข้างจะย้อนพอสมควรนะสำหรับโยโดะนะครับ แล้วก็ผมก็เผาวินเซนต์นะก็ แต่ว่าดูวินเซนต์โดนเผาไหม้ไปนะครับผม อันนี้ผมก็ยิงไปอีกครับผมแล้วก็เพื่อนก็ปล่อยต่อไปชุดที่2แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สลาว่าหันหน้าแทงมาครับผมก็พยายามจะปล่อยต่อไปหาเขานะครับผมเป็นเรือกิมิกต่อครับ เนี่ยกิมิกต่อมันจะแบบว่าตอมันจะเลี้ยวได้สักหน่อยหนึ่งนะครับผมนะมันเป็นกิมิกของโยโดะนะครับผมก็กิมิกมันก็มีแค่นี้แหละครับแต่ที่เหลือก็ ของก็มีให้แค่นี้นะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ทำมุม kite นะครับเพื่อเตรียมการ def แล้วนะครับเพราะว่าผมรู้ตัวครับว่าเรือผมมันไม่สามารถที่จะแทงรับกระสุนได้นะครับ ก็ได้แต่ว่า kite ทำ damage อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนนะครับปล่อยตอไปนะครับผม ตอนนี้ก็พายุตอมาครับแต่ชิมะเก็บโซเมอร์ไปเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห โกออฟต่อไปดูอย่างนี้โซเมอร์ก็อยู่ยากครับผม อย่างนี้รอดยากครับ ต่อมาก็มาดูสลาวาครับผมจะโดนผมย่างเกมไหมนะครับตอนนี้ว่าสลาวาหลบต่อเพื่อนได้นะครับผม แล้วผมก็จุดไฟไปเข้าอีกหนึ่งจุดนะครับผม แล้วก็ต่ออีกฝั่งโหลดเสร็จก็ปล่อยต่อไปนะครับผม อันนี้ก็วิ่งตะล่อมตะล่อมออกมานะครับผม ไม่เห็นอสุมายิงมานะครับผมตอนนี้ผมต้องพยายามกะระยะกระสุนนะครับผมเพราะว่ากระสุนนางยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ก็เลยต้องกะเยอะๆนะครับ ดูความย้อนของกระสุนนางสิครับมันย้อนมากๆเลยนะฮะ ย้อนแบบ ปวดหัว <laughs> ไม่รู้ว่าตัวเองเล่นไปได้ยังไงครับจะดูแต่ว่ายามากิริพลาดท่าโดนทิลิเฟ่เราเก็บไปอีกลำหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ย้อยเห็นไหมครับกระสุนมันไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ครับมันหวังพึ่งไม่ค่อยได้นะฮะ มันจุดเด่นออกเป็นแบบเรือตอซะมากกว่านะครับผมสำหรับโยโดะเนาะ อันนี้ก็กะแล้วยิงไปครับผมแต่ว่าสลาว่าโผล่มาจังหวะนี้ครับผมจะโดนตอผมไหมครับเราต้องมาลุ้นกันนะฮะ เพราะว่าจะโดน2เม็ดนะครับผมใน ตอนที่เห็นเส้นตอที่มันเดินทางไปนะครับผม นี่ก็เล็งอัศมาต่อครับผม โดนไปอีก4เมตรครับผมอีก 3,000 damage นะครับผมแต่ว่าตอนหมดอายุความก่อนนะครับก็เลยไม่เห็นสลาวานะครับ ตอนนี้ก็ พยายามวิ่ง kite ครับผมตอนนี้มีฝั่งผมมีผมกับไลออนนะครับแล้วก็คุณหมิงแล้วก็ชิมากาเสะอยู่ใน cap นะฮะ โอ้ยแต่ damage อุ้ย 9,012 เมตรโอ้ยแต่ว่าเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้ยแต่ว่าเราโดนก็เจ็บเหมือนกันครับผมโดนไป 5,000 นะครับ ตอนนี้ก็พยายามจะหันหัวไปปล่อยต่ออีกฝั่งนึงนะครับผมเนาะแต่ว่าเหมือนทางอสุมาเขาน่าจะเปิดโซน่าครับผมหักหลบอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีต่อของคุณหมิงเพื่อนเราครับปล่อยไปอีกรอบนึงนะครับเป็น World of Torpedo นะครับผม แล้วก็เจอวินเซนต์มาครับจังหวะนี้แต่ว่าตอนนี้ผมผีแล้วนะครับไม่โดน spot แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็พยายามจะ stealth นะครับเพื่อหลบกระสุนต่างๆครับผมแล้วก็จะไปหันยิงชิมะนะครับแล้วก็วินเซนต์ก็มาอีกพอดีนะครับ อันนี้ผมก็เห็นอสุมะมันน่าจะวิ่งเข้ามาผมก็เลยปล่อยตอดักไปนะครับผมอันนี้ปล่อยกาเอาตายเลยครับถ้าปล่อยชิดๆอย่างนี้นะสำหรับผมนะ อย่างนี้มาครับระยะพานเรายังดีอยู่ครับตอนนี้นะฮะ ก็ยิงไปครับ ถ้าหากว่าเราได้มุมที่ดีครับเราสามารถหันตูดหนีได้แล้วก็ถอยตูดนะครับกดฮิวสักหน่อยนึงนะครับ โดนไป13 เมตรนะครับผม เจ็บๆครับไป 8,000 ครับ แล้วก็ยิงต่อไปครับผมให้เขาแบบว่าเปิดกราบออกมานะครับผมแล้วไม่ก็ให้เขาหันมาโดนต่อเรานะฮะ โดนไป 2,400 ครับผม5 เม็ดนะฮะเบาเหลือเกินฮะ damage กระสุน จังหวะนี้ก็ยิงไปอีกครับผมไปแล้วก็ปล่อยต่ออีกครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็วินเซนต์ยิงมาจังหวะนี้โอ้ยว่าไง โอ้โหเกือบไปครับผมไม่ยังดีครับไม่โดนซีครับโชคดีมากๆเลยครับตอนนี้ผมหายปริงชิมาคาเซนะครับที่เซิงเสียใน cap นะฮะแต่ว่าเพื่อรับต่อไปนะเพื่อรับต่อไปประมาณ 3-4 ลูกนะครับ อย่างดีก็เป็น patch ใหม่ครับถ้าเป็น patch เก่านี่น่าจะตายนะ <laughs> โอเคแต่ว่าอาซุมะน่าจะมีโซน่าครับผมก็เลยหลบต่อผมได้นะครับในเซตแรกเนาะ ผมก็พยายามยิง HE ไปให้เขาแบบว่าช่องใช้ซ่อมนะครับผม แล้วก็พยายามทำให้เขาเปิดกราบออกมาครับผมนะฮะ แต่ว่าเขาก็เหมือนจะรู้ตัวนะครับผมเขาก็เลยรีบหันออกนะครับแล้วก็ออกจากระยะทำการของตอร์ปิโดผมนะฮะ ตอนนี้แต้ม cap ที่เราตามนะครับผมอยู่ที่400ต่อ200นะครับ แต่ว่าอาซุมะก็หลบต่อได้เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าแต้ม kill เราเริ่มนำแล้วนะฮะตอนนี้เรา kill ไป3นะครับฝั่งเขา kill ไป2นะครับผม damage ได้ออกมา 60,000 แล้วนะครับผมยิงเล่นๆนะครับไป 60,000 แล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ damage ที่ได้ผมว่ามาจากติดไฟซะมากกว่านะครับผมตอนนี้เนาะ โอเคตอนนี้ผมก็ปล่อยต่ออีกแล้วรอบนึงไปนะครับ <coughs> แต่ว่าโอ้ยอาซุมะโดนต่อไปอีกเม็ดนึงนะครับผมเจ็บหนักครับตอนนี้ ผมจะพยายามเก็บเขาไว้ได้นะครับผมไม่ให้คุณหมิงโดน damage นะฮะ นี่ก็ยิงไปแล้วไม่โดน damage ตั้ง400น่ารักเหลือเกินนะฮะ ผมคิดว่าเขาจะออกมาก็เลยดักหน้าไว้นะฮะแต่ว่าเขาไม่ออกมานะครับ โอ้แต่ว่าโจเรียบไปครับกระสุนนัดนี้ไม่โดนโอ้โหลงน้ำนะฮะ นี่เลยฮะโยโด นะผมพยายามจะเก็บอาซุมะให้ได้นะครับผมตอนนี้ <coughs> แต่ว่าโดนต่อเพื่อนตายไปนะครับผมสำหรับอาซุมะเนาะ ตอนนี้ก็เหลือ แมสลาวาลำเดียวแล้วนะครับผมตอนนี้เนาะ ฝั่งนี้ผมก็มีสิทธิ์ที่จะดันขึ้นได้นะครับผมเพราะว่าเหลือแค่สลาวาลำเดียวนะฮะ แต่ว่าด้วยเรือผมยังไม่สามารถที่จะหักขึ้นไปได้นะครับ ก็เลยต้องแอบสักหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้พยายามยิงให้สลาวาติดไฟนะครับผมแต่ว่าเราก็โดน damage มานะครับ ตอนนี้แต้ม cap เราเสียทุก cap เลยนะครับผมแต่ว่าเรายังพอ def ได้อยู่1 cap นะฮะ <coughs> ส่วนที่เหลือเราเรียบร้อยครับ แต้มจมหมดแล้วนะฮะ เอา อันนี้ผมก็พยายามจะยิงสลาวานะครับ ยิงไปเรื่อยๆครับผม damage HE เราดีนะครับผมไม่ดีหรอกครับแต่ว่า มันทำอะไรไม่ได้นอกจากยิงไล่มันออกไปนะครับโอเคแต่ว่าโอ้ยโชคดีมากครับไม่โดนกระสุนสลาวาเจ็บจังหวะนี้ โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมปล่อยตอดักไปมาดูกันซิว่าตอเราจะโดนสลาวาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ผมก็พยายามจะหักหัวขึ้นนะครับ เพื่อไปช่วยตรงกลางนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราเจอกับ พี่สลาวาของเรานะครับ ก็กำลังจะออกไหมครับ แต่ว่าตอนนี้มีพายุตอไปเยอะมากครับ ทั้งตอคุณหมิงแล้วก็ตอของผมเองครับ แต่ว่าเขาหยุดเรือได้ทันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ ที่ผมไม่สามารถฆ่าเขาด้วยตอได้นะครับ แต่ว่าผมก็ใช้ปืนหลักยิงไปนะครับผม สำหรับโยโดะนะฮะ damage เยอะจริง 800 <laughs> นะครับ no penetration ไป7เม็ดนะครับ แต่ว่า penetration ไปเม็ดเดียวเองครับ แต่ว่าพี่เวอร์มอนต์มาจังหวะนี้ โอ้ย แต่ว่ากระตุกมากเลยครับจังหวะนี้เนาะ ขออภัยด้วยครับ เพราะว่า replay มันกระตุกนะครับ แล้วก็คอมก็เริ่มจะระเบิดแล้ว <laughs> โอเค ก็ปล่อยต่ออีกแล้วรอบนึงไปครับผม เพื่อดักเวอร์มอนต์นะครับผมที่กำลังแล่นมานะครับผม เมื่อฝั่งนู้นจะลบชนะนะครับผมฝั่งนู้นนะครับ มีทั้งเชลิเฟนแล้วก็เบอร์กันดีที่ยังรอดชีวิตอยู่นะครับ ส่วนตรงกลางชิมาแล้วก็ห่วงแคบอย่างหนาแน่นนะครับ และฝั่งนี้เราก็มีเวอร์มอนต์กับสลาวาที่อยู่หลังเกาะนะครับผม อันนี้ผมก็ตัดสินใจยิงเวอร์มอนต์ไปนะครับผมเพื่อที่จะให้เขาเปิดกาบออกมาแล้วโดนตอผมนะครับ เพราะว่าปืนหลักเขาไม่หันทางผมนะฮะ ปืนหลักเขาไปยิงเซเว่นเซตอยู่นะครับผมโอ้โหไปอีก 8,000 นะครับผมจากเวอร์มอนต์ลำนี้นะฮะ ติดไฟไปอีก2จุดนะครับผมเป็นเรือที่ damage ไฟเยอะมากเลยนะครับลำนี้นะเน้นแบบเน้นติดไฟเป็นหลักก็ได้นะครับผมแต่ว่า damage ที่เราได้มันจะเบานะครับผมเนี่ยเห็นไหมยิงตั้ง pen ตั้ง12นะครับแต่ว่า damage เข้าไป 4,000 เองนะครับก็ เป็นข้อที่น่าคิดสำหรับโยโดะนะครับถ้าใครจะเล่นก็คิดดีๆนะครับผมไม่แนะนำให้มาเล่นมันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรือที่ เอาตรงๆก็ไม่ค่อยทำประโยชน์กับทีมได้นะครับ ผมว่าเล่นฮินเดนเบิร์กมันยังดูดีกว่านะครับผมมองว่าอย่างนั้นเลยนะ ผมว่าเล่นฮินเดนเบิร์กยังดูดีกว่าไอโยโดะนี้เลยนะครับเว้นแต่ว่าใครชอบเรือแปลกๆหรือว่าอยากปั้นเก็บไว้ใน ID ก็เล่นก็ได้นะครับไม่ได้ห้ามนะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ยิงไปครับผมไปยิงเวอร์มอนต์กันดีกว่านะครับ อันนี้เวอร์มอนต์ก็ติดไฟไปอีกหนึ่งจุดนะครับผมไม่มีซ่อมด้วยนะครับ แต่ว่าเขายิงผมมาจังหวะนี้ก็จะว่าไงครับผมตอนนี้ปาดกราบเต็มๆจังหวะนี้อู้แต่ว่าโอ้โห overpen นะครับรอดครับผม โชคดีไปครับผมแต่ว่าตอนนี้คุณหมิงปล่อยต่อโดนไปแล้วจะแตกไหมครับเวอร์มอนต์อีก2เม็ดที่เหลือ เรียบร้อยกับโลเลยครับจังหวะนี้ <laughs> นะฮะก็ส่งเขากลับโลไปครับ สำหรับเวอร์มอนต์นะครับ แต่ว่าตรงกลางก็แย่แล้วครับ ชิมะ กับวินเซนนะครับโดนต่อชิมะคาเซไปนะครับผมแต่ว่าตอนนี้สลาบ้าออกมาแล้วนะครับผม ต้องรีบหันตูดหนีนะครับผม ไม่งั้นก่อนที่เราจะโดนเขายิงตายนะครับผมไปอีกหนึ่งไฟครับสลาว่านะครับ <coughs> เหมือนสลาว่าจะไม่สนใจแล้วครับจะยิงไลออนนะครับผมแล้วก็โอเคทำ damage ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ตอนนี้ครับยิงไม่เข้าไปอีก9เม็ดนะครับยิง penetrate ไปเม็ดเดียวเองครับผม โอเคแต่ว่าสลาว่าเหมือนจะโดนตอนะครับผมโดนตอไปครับเจ็บๆนะครับ15,000เรียบร้อยตายครับโอ้โหแต่ว่าผมก็เกือบตายเช่นกันนะครับ โอเคครับผมก็
早く早く。
ฝั่ง C ก็เคลียร์ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไป cap นะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราต้องไปดูตรงกลางกันต่อนะครับเพราะว่าตรงกลางเริ่มแย่แล้วครับเพราะมันมีประจันบานคอย def เลยนะฮะ ดูความย้อยกระสุนนะครับมันค่อนข้างจะ ลอยอืดในอากาศเยอะมากนะครับสำหรับ yodo นะครับถ้าใครจะเล่นก็ คิดดีๆ <laughs> คิดดีๆนะครับผมบอกเลยก็คิดดีๆครับสำหรับการเล่น yodo นะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรือมาเล่นค่อนข้างจะยากแล้วก็เฉพาะตัวนะครับ ผมก็ไม่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรือมันค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ ตอนนี้ฝั่งเขาเหลือ4ลำนะครับผมฝั่งเราเหลือเพียบเลยครับผมเราเพิ่งเสียไปแค่4ลำเองนะครับผม ฝั่งเขาเหลือ4ลำฝั่งเราเสียไป4ลำนะครับผม โอเคครับผมก็บอกเพื่อนไป cap ครับผมจะไปช่วยฝั่งตรงกลางนะครับผม ขอให้เพื่อนไป cap C นะครับผม แต่ผมก็ตามสมทบกับเพื่อนทีหลังนะครับผม แต่ว่าชลีเฟสเราก็เอาเรื่องครับผมไล่ฮิเดนเบิร์กจนสุดมุมนะครับอยู่ที่ ลาย C นะครับผม ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะครับก็เลยว่าจะแล่นเรือกลับไปตรง cap B ก่อนครับเพื่อไปช่วย cap นะครับผม แต่ตอนนี้ผมมีเรดิโอด้วยก็สามารถจะชี้ได้ว่าชิมากาเสะเขาอยู่ตรงไหนนะครับแล้วมันก็เรือใกล้ๆสุดก็อยู่ตรงไหนนะครับผม แต่ว่าชิลีเฟสเราเก็บฮินเดนเบิร์กไปได้ครับผมโอ้โห เอาตัวรอดได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าไลออนก็เสียชีวิตไปครับเนื่องจากโดนเซเว่นเซนยัดเข้ามานะครับผม เดี๋ยวผมเห็นเซเว่นเซนกำลังจะเข้าช่องแคบนะครับผมก็เลยยิงไปก่อนนะครับผม เพื่อให้เขาใช้ DCP นะครับผมไม่เขาสามารถใช้ ทางด้านของ ฮิวได้นะครับผมเพื่อให้เป็นการตัดเลือดเขาด้วยนะฮะ ก็ยิงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ตอนนี้เหมือนว่าชิมะเขาจะอยู่ข้างนอกนะครับผมคอย spot ผมอยู่นะครับผม แต่วันนี้ก็ พยายามยิงไปนะครับผมติดไฟหนึ่งไฟนะครับผมแต่ว่าชิมะคาเสะก็ตายไปครับโดนโกนิเก้นเก็บไปนะครับผมแต่ว่าโอ้ยบัวกันดีครับเข้าไปยัดโกนิเก้นจังหวะนี้โอ้โหเลือดหายวาบเลยครับ ทำให้เขาตายครับเรียบร้อยฮะ ไม่มีต่ออย่างนี้ก็หวายหมูบัวก้อนสิครับ
提督、お祝いに島風とかけっこしよう。
เนี่ยตอนนี้ก็พยายามจะยิง yodo นะครับผมแต่ว่าเห็นชิมะมาโอ้แต่ว่าโซน่าพอดีครับผมโอ้โหต่อมาเป็นแผงเลยครับ ถ้าไม่เปิดโซน่าเนี่ยน่าจะตายนะครับผมถ้าแบบว่าวิ่งเปิดกาบมานะครับ <laughs> น่าจะแบบกะเอาตายเลยครับผม โอเคอันนี้ผมก็ยิงเซวิเซนไปนะครับผมตอนนี้นะฮะ และตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับ damage ไป 6,000 นะครับผมสำหรับเซวิเซนเนาะ แล้วก็เหลืออีกประมาณ 2-3 พันนะครับผมผมก็ยิงปิดฉากไปจังหวะนี้น่าจะได้ kill แล้วง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าผลในการ kill คือไม่ตายนะครับ pen ไป2เม็ดเหลืออีกพันเดียว 1,600นะครับ ไม่ตายจริงนะเนี่ยแต่ว่าเรียบร้อยครับผมแล้วก็หัวก้อนก็เก็บไปได้นะครับผม
遅いってば。
ตอนนี้ก็เหลือเชมากาเสะลำเดียวแล้วนะครับผม
だって早いもん。
ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำการฆ่าเชมากาเสะกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ชิมะเขาก็พยายามจะวิ่งหนีตายกันนะครับผม ก็เปิดโซน่าไล่นะครับผมไม่ใช่โซน่าไล่โซน่าเพื่อการตอร์ปิโดนะครับผมถ้าหากว่าเราโดนตอร์ปิโดเนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายที่ เขาเรียกว่าเสียเปรียบได้นะครับ ก็อาจจะทำให้แบบว่าแต้มเขาพลิกขึ้นมาได้ครับแต่ว่าน่าจะเป็นไปได้ยากครับผมเพราะว่าฝั่งเขาเหลือเป็นชิมะอีกแค่ลำเดียวนะครับผมฝั่งเราเหลือกันตั้ง6ลำนะครับอาจจะชนะกันแหละนะครับ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะ epic นะครับเพราะว่าเป็น World of Torpedo นะครับผมแล้วก็
島風も早いけど、時が経つのも早い。でも負けないよ。
มีอะไรหลายอย่างที่มันดูแบบ เฮ้ มันเป็นไปได้หรอที่จะมีห้องแบบนี้ออกมานะครับด้วยการที่มีถึง <laughs> 6 ชิ5ชิมากาเสะในทีมเดียวนะครับแล้วก็คุณหมิงนะครับ <laughs> รู้สึกแบบ epic มากกับเกมนี้นะครับ โอเคผมก็เดี๋ยวตอนช่วงท้ายเกมเดี๋ยวเรามาสรุปสกอร์ดีกว่าเดี๋ยวเราเล่น speed คลิปไปเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการไล่ชิมากาเสะครับผมเดี๋ยวก็จะทำการ fast forward ภาพออกไปนะครับผมไปเดี๋ยวเราไป fast forward ภาพเลยดีกว่านะครับผม โอเคผมก็เกมนี้ก็จบไปด้วยชัยชนะของเรานะครับผม ก็สำหรับ gameplay ของ yodo นะครับผมก็เป็น gameplay ที่ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับผมโอเคครับก็ได้รับชัยชนะไปครับผมสำหรับตอนนี้ครับได้ประจันบานใหญ่มานะครับผมไปได้เป็น Death Note มานะครับผมแล้วก็ damage รวมอยู่ที่ 150,587 นะครับผมแล้วก็ยิงไปทั้งหมด307 นัดนะครับผมแล้วก็ defense cap ไปอีก1นะครับแล้วก็ cap ไปอีก1ช่วย cap ไปอีก1แล้วก็ติดไฟไปอีก10 จุดนะครับผม ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมึนๆสำหรับผมและสำหรับ yodo นะครับเนื่องด้วยว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็เป็นแค่เรือโยน HE นะครับผมแล้วก็ team score ผมก็ อยู่ที่top 5 นะครับผมดูไม่น่าเกลียดนะครับผม ก็เชลิเฟนเก็บไป4ครับเบอร์กานีเก็บไป3ครับคุณหมิงเก็บไป2ครับแล้วก็ชิมะเก็บไป1นะครับ4 3 2 1ครับเลงมาเลยนะครับ base AP ผมอยู่ที่ 1,631 นะครับรู้สึกว่าเกมนี้ไม่ค่อยทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าเรือมันก็ได้เท่านี้แหละสำหรับผมนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเล่นได้แค่นี้นะครับผมเพราะว่าฝีมือแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ <laughs> ก็มันก็เป็นเรือ แบบไงไม่รู้ครับก็ใครเล่นก็คิดดีนะครับดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางในการพิจารณาในการเล่นได้นะครับผม แล้วก็ ดู damage กันนะครับผม ก็ damage ไฟไปที่ 30,000 ครับส่วนใหญ่ damage มาจากปืนหลักนะครับผม กระสุน HE ก็ค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยนะฮะ ก็อยู่ที่111,702นะครับแต่ก็ติดไฟไปอีก 38,000นะครับ ก็ยิงสลาว่าไป 53,000นะครับยิงอันสมาไป 42,000 เวมอน 33,000นะครับเทวิเซนอีก 16,000นะครับแล้วก็ชิมากาเสะไปอีก 4,000นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ yodo นะครับ ก็ได้เงินมาทั้งหมด 204,665 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครจะเล่นโยโดก็คิดดีๆนะครับผมก็เดี๋ยวไปช่วงบนท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมไป let's go แล้วครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของการเล่นเรือลาดตระเวนเบาโยโดนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับการที่ใครจะเล่นปั้นสายนี้นะครับผมก็ลองไปพิจารณากันได้นะครับว่าโยโดนั้นเหมาะควรค่าแก่การจะปั้นขึ้นมาไหมนะครับแล้วก็ลืมบอกไปครับผมว่าโยโดนะครับเป็นเรือสายทางเลือกนะครับอยู่ใน tech tier ของญี่ปุ่นนะครับผมเป็นลาดตระเวนเบานะครับซึ่งแยกสายออกมาจากทางด้านของคุมะนะครับมาต่อด้านอากาโนะนะครับผมเล่น tier 5ขึ้นมาครับจะมาอยู่ที่โยโดลำนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับว่าใครจะลองเล่นโยโดนะครับ <laughs> ก็ลองพิจารณาเอาละกันนะครับส่วนตัวผมไม่แนะนำให้เล่นมันนะครับไปเล่นลำอื่นดีกว่านะครับลำอื่นมีดีให้เล่นเยอะแยะกว่านี้ก็เล่นซะเถอะนะ <laughs> ได้อย่ามาเล่นมาเลยนะครับเหมาะควรค่าแก่การเอามาประดับ ID แค่นั้นแหละนะครับผมว่าคุ้มสุดแล้วนะครับแล้วก็นั่นแหละครับก็คือทั้งหมดของโยโดในวันนี้นะครับและลืมบอกไปครับลายพรางของมันเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับลายพรางถาวรมันนะครับแต่เดี๋ยวผมมีแต่ลายพรางของ tier 8มาให้ดูเป็นลายพรางชิมาโตะนะครับลายพรางของโยโดค่อนข้างจะสวยนะครับนี่คือให้อภัยได้ครับนี่ครับเป็นลายพรางของญี่ปุ่นนะครับค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะครับก็ให้อภัยที่ลายพรางมันสวยนะครับแต่ตัวเรือมันก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็งูปลาปลานะครับก็พอถูถ่ายไปนะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ไปมากก็น้อยสำหรับทุกท่านนะครับผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับว่า replay นะครับอยากจะให้ทำแบบว่ารีวิวลำไหนออกมาเป็นพิเศษนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอยากให้ลำนี้เล่นลำนี้หน่อยนะครับลำนี้เล่นเป็นยังไงเป็นยังไงพอจะไกด์ให้ได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามมาทำให้ละกันนะครับภายในสไตล์ผมเองนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า